อาจารย์ดรมาโนชอารีอยู่ในสายกับเราแล้วตอนนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์มาโนชครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวาดและท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์คาดถึงไหมครับว่าจะมาถึงจุดนี้ คือเราคุยกันไว้ก่อน อาจารย์ชี้เป้าแล้วว่ามันทิศทางมันมาทางนี้ แต่อาจารย์คือวาดเองก็ติดตามข่าวนี้ผ่านอาจารย์ผ่านอาจารย์สราวุธและอีกอาจารย์หลายท่าน แล้วก็ติดตามข่าวจากต่างประเทศ ก็ไม่นึกว่ามันจะแรงขนาดนี้ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ประเมินยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ คือ ตั้งแต่วันแรกๆที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะฮะ หมายถึง สถานการณ์
ตะวันออกกลาง
ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปีปลายปีสองพันสามเนี่ย
อิสราเอลกับ อิอะฮามาสอืม ครับ
ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมมองว่าสถานการณ์เนี่ยมันมันน่าวิตกกังวลว่ามันจะ
บานปลายอืม
บานปลายนะฮะเพราะว่าผมมองปัญหา ของตะวันออกกลางในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างอำนาจ
ครับ
นะฮะในภูมิภาคซึ่งมันพันกันไปหมด
ครับ
นะครับ มันจึงมาถึงวันนี้ที่คุณวาดใช้คำว่า ถึงอะไรนะฮะจุด
วิกฤตซ้อนวิกฤต
วิกฤตสุดเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้ถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ เรากำลัง เผชิญอยู่ขณะนี้เนี่ยนะฮะ ก็คือ ความรุนแรงที่มันจะยกระดับเป็นสงครามในภูมิภาค
ภูมิภาคครับ
นะครับสงครามใหญ่
ครับ ครับ
นะซึ่งไม่มีใคร อยากให้เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็ได้ ขู่นะครับ
อืม
อย่างหนักเลยขู่อิหร่านเนี่ย
ฮะ ครับ
ว่าโอ้โหยังไงอิหร่าน จะต้องมาเจรจาแล้วก็จะต้องยอมจำนนแบบไม่มีเงื่อนไข
ครับ
นะครับ
อืม
เขาเรียกว่า unconditional surrender เนี่ยนะ
อืม
ไม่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 มีเงื่อนไขใดๆทั้งนั้นนะทรัมป์บอกว่า
ยอมแพ้ ครับครับ
ตอนนี้ รู้แล้วว่าผู้นำสูงสุดของอิหร่านเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ
คอเมเนอี ครับครับครับ
แต่ยังไม่ใช่ยังไม่อยากสังหารตอนนี้ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย เนทันยาฮูก็บอกว่าจะสังหาร ผู้นำสูงสุดของอิหร่านแล้วก็ทรัมป์ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยคล้ายๆจะเบรกไว้
ฮะ ครับ ครับ
แต่ผมคิดว่ามันเป็นลักษณะของการการขู่นะฮะการมากกว่านะครับ
ครับ
พร้อมกันนี้เนี่ยทรัมป์บอกว่า เราสามารถที่จะควบคุมนะท้องฟ้าของอิหร่านได้หมดละ
อืม ครับ ครับคุมน่านฟ้าไว้ได้แล้วครับ
ไม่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 เหลือละนะไม่มีทางรอดละนะครับ
ครับครับ
ประมาณแบบนี้นะฮะ เอ่อซึ่งซึ่งเอ่อปรากฏว่าเมื่อเมื่อเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะครับ อิหร่านก็โจมตีเข้าไปในอิสราเอลอีกนะครับด้วยขีปนาวุธ ยี่สิบถึงสามสิบ ลูกเนี่ยนะฮะแล้วก็
อืม
เอ่อมันก็สร้างความ เสียหายนะฮะให้กับอิสราเอลเนี่ย
ห้า หนัก
โอ้โหอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
อืมครับครับ
ถ้าเราเห็นตามสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ย จะรายงานกันค่อนข้างเอ่อเยอะมาก
ครับ
นะครับดังนั้นแล้ว ผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับทรัมป์ต้องการที่จะกดดันอิหร่านนะครับขู่อิหร่านนะฮะให้ยอมรับ
อืม
นะครับกลับสู่โต๊ะเจรจาแล้วก็ยอมรับใน เงื่อนไข ของสหรัฐอเมริกานะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับน่าสนใจอิหร่านเองก็บอกว่า
ครับครับ
ตอนนี้จากปฏิบัติการเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
อิหร่านได้ควบคุม ท้องฟ้านะฮะของเอ่อเขาใช้คำว่าระบอบไซออนิสต์ผู้ก่อการร้ายไว้ได้หมดแล้ว
อืม ห้าห้า
นะฮะอันนี้คือแถลงการที่ออกมาของทาง
ครับ
อิหร่านนะครับรายงานโดยสำนักข่าวอัลญาซีรา
ครับ
มันหมายถึงอะไรฮะมันหมายถึงว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่สิบสามมิถุนายนนะที่อิสราเอลไปโจมตีอิหร่านเนี่ย ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
มีลักษณะของการตอบโต้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันทั้งลักษณะของการโจมตีทั้งเป้าหมายของการโจมตีและทั้งในทางการข่มขู่และวาทกรรม
ครับ
นะฮะเราจะเห็นว่าเป๊ะๆเลยเพียงแต่ว่า ในฝั่งของอิหร่านเนี่ยนะฮะ ผู้บัญชาการทหารคนสำคัญสำคัญเนี่ย
อืม
ถูกสังหารไปหลายคนเลย
ห้าครับ
นะครับอันเนื่องมาจากปฏิบัติการภายในของสายลับมอสซาดของ
ห้า
อิสราเอล
ครับ
แล้วก็ ฝ่ายต่อต้านของรัฐบาลอิหร่านเนี่ยในประเทศเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ก็ ร่วมกันปฏิบัติการนะครับอิหร่านก็จะตรงเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่สำหรับอิหร่านที่ทำไมถึงไม่สามารถอุด
ห้า
รอยรั่วของการข่าว นะฮะแล้วก็ความปลอดภัยของบุคคลสำคัญสำคัญเนี่ย
อืม
แล้วมันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะคุณคุณวาดครับ
ครับ
ตั้งแต่ผู้นำกลุ่มฮามาสก็ถูกสังหารที่กรุงเตหะรานใช่ไหมฮะ
แบบนี้ อืม ครับครับครับ
หรือแม้แต่
ฮิสบุลเลาะห์
ผู้นำของฮิซบุลลอฮ์ก็ถูกสังหารในเลบานอน
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ทยอยกันนะเป็นชุดๆไปเนี่ย
ครับ
นะผมว่าอิหร่านยังแก้แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้
ห้า
แต่ว่าอิหร่านก็พยายามนะฮะ เมื่อวานนี้วันก่อนก็มี คำสั่งออกมาว่าให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตสาธารณะอะไรที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะ
อืม
เพื่อความปลอดภัย นะครับอันนี้อิหร่านก็พยายามปรับนะฮะแต่ว่ามาถึงขณะนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะครับ
ครับ
สัญญาณมันอันตรายมากๆครับ
ค่ะอาจารย์ครับอาจารย์ครับวัดยกมือถามคือ
เพราะว่า ครับ
คือวัดก็ฟังรายงานของอาจารย์ที่อยู่ที่อิหร่านท่านก็เล่าว่าท่านก็เล่าว่าคือมันเกิดจากการฝังตัวของสายลับที่ปฏิบัติการก่อวินาศกรรมแนวการป้องกันทางไซเบอร์ต่างๆคือตอนนี้มันโจมตีกันด้วยความทันสมัยมากด้วยไซเบอร์แล้วก็ตามไปด้วยการโจมตีอย่างที่เราทราบว่าใช้ทั้งโดรนของอิสราเอลนะแล้วก็ใช้ทั้งเครื่องบินอย่าง เอฟ สามสิบห้า ที่วาดเห็นในรายงานข่าวเนี่ยแล้วเข้าไปยิงจากน่านฟ้าตรงอิรักคือขอบขอบซีเรียแล้วก็ต่ออิรักแล้วก็ยิงลงมาตอนโจมตีหนแรกซึ่งก็แน่นอนหลังจากนั้นเนี่ยคืออเมริกาบอกว่าอยากให้รัสเซียคุยจนนาทีนี้รัสเซียบอกว่าอิสราเอลนี่ไม่อยากเจรจาคือคือประเมินทั้งหมดแล้วรวมไปถึงทั้งกลุ่มอาหรับอิสลามที่ก็แถลงการปรามการโจมตีคือแน่นอนก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
อืม
แต่ว่าทิศทางทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีความเป็นบวกต่อสถานการณ์เลยครับอาจารย์ครับ
ครับคือทางอิสราเอลเนี่ยนะคุณว่าครับ
ครับ
อย่างที่ผม ได้เรียนมานานแล้วเนี่ยว่าเป้าหมายของอิสราเอลก็คือการดึงสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงคราม ในการโจมตีอิหร่าน
ครับ
นะครับทำยังไงก็ได้ให้อเมริกาเนี่ยเข้ามาจัดการกับ
ครับ ร่วม อืม
อิหร่านนะฮะ
ฮะฮะ
เหตุผลที่เขายกมาอ้างก็คือเรื่องของ ปัญหานิวเคลียร์ใช่ไหมฮะแต่ผมคิดว่าทางอิสราเอลเนี่ยเขาเขากังวลกับศักยานุภาพทางการทหารโดยเฉพาะขีปนาวุธของอิหร่านต่างหาก
อือฮึ ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยว่ามันสามารถที่จะทะลุทะลวงเข้าไปยังเทลอาวีฟได้
อือฮึ
นะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่อเมริกาจะเจรจาเรื่องนิวเคลียร์กับอิหร่านเนี่ยนะครับ เจรจากันมาหลายรอบเนี่ยนะฮะ
อืม
อิสราเอลจึงจึงมองว่าไม่เป็นประโยชน์อะไรกับเขาถึงแม้จะบรรลุข้อตกลงกันได้
อืม
อิหร่านจะยอมยุติโครงการพัฒนานิวเคลียร์หรือรื้อถอนก็ตามเนี่ย
ครับ
แต่ว่าปัญหาของอิสราเอลก็คืออิหร่านมีศักยานุภาพทางการทหารที่มากเกินไป
ครับ
ที่จะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอล
อืมอืม
นะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่อิสราเอลต้องการที่สุดก็คือดึงสหรัฐอเมริกาจัดการอิหร่านเขาถึงเลือกที่จะปฏิบัติการวันที่
ครับ
สิบสาม มิถุนาเพื่อล้มกระบวนการเจรจา
อา ห้า
ระหว่างอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาด้วย
ครับ
ทีนี้มาถึงตอนนี้เนี่ยนะฮะไอ้สิ่งที่มันมัน วิตกกังวลกันอยู่เนี่ยว่า ตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังจะเข้าสู่สงคราม แล้วใช่ไหม
อืม ห้า
นะเพราะว่า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้สั่งการนะให้เรือ
บรรทุกเครื่องบิน
รบบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเนี่ยขยับเข้ามาที่ตะวันออกกลางแล้ว
อืมยู เอสเอสนิมิต อืม ครับ ครับ
ส่งฝูงบินออกไปแล้วนะครับแล้วก็แสดงท่าทีหลายๆอย่างเหมือนกับว่ามันจะเกิดสงครามเช่น
ครับ อืม
ไปประชุมกับกลุ่ม จี เจ็ด ก็กลับก่อนไม่แถลงการร่วม
ห้า ครับ ครับครับ
ไม่ แถลงการร่วมแล้วก็ไม่ยอมรับเรื่องของ de-escalate นะฮะ
ครับ
หรือการลดความตึงเครียด
อืม
ที่กลุ่ม จี เจ็ด ต้องการ นะฮะแล้วก็กลับมาประชุมกับฝ่ายความมั่นคง นะครับเสร็จแล้วทรัมป์ก็บอกเลยว่าให้
ครับ
คนอิหร่านออกจากกรุงเตหะราน ให้หมด
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้อิหร่านยอมรับข้อตกลงไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ประเทศอิหร่านจะไม่เหลืออะไรเลย
อือฮึๆครับ
นะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นการ อ อยู่ระหว่าง ก้ำกึ่งนะฮะว่าจะ เจรจาแล้วบรรลุข้อตกลงกัน
อืม
หรือว่าจะเข้าสู่สงครามอเมริกาจะถูกดึงเข้าสู่สงคราม
อืม ครับ
นะฮะ ซึ่งซึ่งไอ้
อืม
ขณะนี้นะฮะ จริงๆอเมริกาก็ผมคิดว่ายังไม่ต้องการเข้าสู่สงครามแต่ว่าก็ถูก ถูกกดดันถูกล็อบบี้หนักมาก
อือฮึๆ
นะครับ
อือ ๆ
แล้วการกดดันเพื่อให้อิหร่าน กลับสู่โต๊ะเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงร่วมกันเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรฮะ การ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 ยื้อเวลาออกไปนะครับ
ครับ
หรือการให้โอกาสนะฮะอีกครั้งหนึ่ง นะที่จะมาคุยกันแต่ถ้าไม่สำเร็จ
อืม
นะครับตกลงกันไม่ได้เนี่ย มันอาจจะเกิด สงครามขึ้นได้สหรัฐอเมริกาอาจจะเข้าได้
อือฮึๆ ครับ ๆ
นะแต่ว่าจริงๆแล้วผมคิดว่าอเมริกาถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆหรือไม่ถูกลากดึงเข้าไปด้วยอุบัติเหตุ นะเช่นเรือถูกโจมตีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อเมริกาก็คงไม่ต้องการเข้า
ครับ ครับ
นะครับกับอีกอีกอีกแนวแนววิเคราะห์หนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าการโจมตีของอิหร่านเข้าไปในอิสราเอลเนี่ยมันสร้างความเสียหายจนกระทั่งอิสราเอลไม่สามารถยอมรับได้เนี่ย
อือฮึ
นะครับ อาจจะอาจจะนำไปสู่การพิจารณาว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาอาจจะต้องยอม ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยตกลงกับอิหร่านแล้วแหละจากเดิมที่วางเงื่อนไขไว้ว่าไม่ได้ไม่ยอม
อืม ครับ
ตรงนั้นตรงนี้ไม่ยอมซึ่งทรัมป์เองเนี่ยก็ไม่พอใจนะเนทันยาฮูนะตอนแรกว่าเฮ้ยไม่ยอมรับในเงื่อนไข
อืม
นะครับของการเจรจา
ครับ อืม
นะครับมันอาจก็อาจจะทำให้อิสราเอลเนี่ยผ่อนนะฮะเงื่อนไขตรงนั้นลงได้
ครับ เออ
นะครับแต่สิ่งสำคัญที่ผมผมผมกำลังคิดอยู่เนี่ยก็คือผมมองว่าการที่ทรัมป์ขู่อิหร่านอย่างหนักเนี่ย
ครับ
อาจจะหมายความว่าเขาเองก็มั่นใจว่าหลังจากที่อิหร่านเสียหายหนักอิสราเอลเสียหายหนักเนี่ย
อืม
ทั้งสองฝ่ายจะยอมรับในเงื่อนไขของสหรัฐอเมริกา
อือฮึ
นะครับเพราะว่าโอ้โหถ้าเดินหน้าต่อไปพังด้วยกันทั้งคู่แต่ทีนี้การขู่อิหร่านแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ ภาพที่ออกมาเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือว่าสมมุติว่านำไปสู่การบรรลุข้อตกลงกันและมีการหยุดยิงเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เเราก็จะคิดแล้วว่าโอ้ เป็นเพราะโดนัลด์ทรัมป์ขู่อิหร่านได้ผล
อือฮึๆ
อิหร่านเสียหายหนักอิหร่านยอมแพ้
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการรักษาหน้าของทางฝั่ง
ทาง
สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลด้วย
ห้าครับ ครับ
ถูกไหมครับส่วนอิหร่านเองเนี่ยสิ่งที่อิหร่านจะได้ก็คืออิหร่านก็จะเอาไป
ครับ
ไปเอ่ออะไรฮะเอ่อขยายผลว่าเฮ้ยนี่คือชัยชนะของอิหร่าน
อธิบาย อืม ห้า ห้า
นะฮะ
ห้า
เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยประกาศจะเปลี่ยนระบอบการปกครองจะสังหารผู้นำ
อืม
แล้วอิหร่านเองก็เป็นประเทศเดียวในโลกที่โจมตีอิสราเอลได้ขนาดนี้
อือฮึ
ก็จะเอาไปขยายความในแบบที่ตัวเองเอ่อเป็นฝ่ายชนะ
อืม ๆ ครับครับ
อิสราเอลก็จะเอาไปขยายความในแบบที่ตัวเองเป็นฝ่ายชนะเช่นเดียวกัน
อธิบายกับประชาชนเพื่อให้อืม
เพราะฉะนั้น อเมริกาก็ผมคิดว่า
ก็จะเอาหน้าเช่นกัน
สิ่งที่ทรัมป์ทรัมป์ที่เป็นเจ้าพ่อเรื่องของการดีลการเจรจาเนี่ยนะฮะวันนี้ต้องต้องเรียกว่าทรัมป์เป็นเจ้าพ่อเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับครับ อืม อืม อือฮึ
เขาจะต้องหาทางลงให้กับทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะโดยการทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เอ่อเป็นฝ่ายชนะ
อะฮะ
หรืออย่างน้อยไม่แพ้
ครับ ครับ
นะถ้าถ้าเป็นนักเจรจานักต่อรองเอ่อ
ครับ
คนกลางที่ดีเนี่ยนะไอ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  ไอ ทักษะนะฮะตรงนี้เนี่ยนะเป็นสิ่งจำเป็นครับ
อือฮึ อาจารย์ครับ คือเราเพิ่งหมาดๆมาเนี่ย คุณทรัมป์เพิ่งมาตะวันออกกลาง แล้วก็ได้ของขวัญไปเป็น คือจริงๆได้การลงทุนมากมายที่ทุกประเทศประกาศไป รวมทั้งได้ Air Force One ลำใหม่ที่ ที่ประกาศไปด้วย อาจารย์ เขาก็ เขา เขาจะไม่นึกถึงของขวัญที่เพิ่งรับไป <laughs> ในขณะเดียวกันเนี่ย ชาติมุสลิมเองก็ดูเหมือนว่าแน่นอนว่าต้อง ต้องติดตามเรื่องนี้ เพราะว่ามันกำลังจะขยายผลกลายเป็นเรื่องใหญ่ ขณะที่รัสเซียกับอิหร่านเราทราบว่าเขาใกล้ชิดกัน เขา เขาส่งอาวุธให้กัน เขาพัฒนาโดรนส่งให้ทางรัสเซียไปใช้ช่วยรบด้วย ขณะเดียวกันก็บอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับอเมริกาเนี่ยติดลบไปแล้ว คือแน่นอนว่าอเมริกากับอิสราเอลเนี่ยเขาใกล้ชิดกัน แต่อิหร่านกับรัสเซียก็ไม่ได้ห่างกัน มันจะกลายเป็น คือตอนนี้คงไม่ใช่สงครามตัวแทนแล้ว แต่ว่ามันจะกลายเป็นระดมเข้ามารวมไปถึงชาติมุสลิมชาติอาหรับต่างๆ ซึ่งก็ ก็ไม่ได้วางเฉยได้กับเรื่องราวที่มันรุนแรงขนาดนี้ อาจารย์ประเมินทาง ทางร้ายสุดจะเป็นยังไง คือทางดีสุดคือหยุดยิงอย่างที่เรา เรา เราเข้าใจว่าเอาล่ะ ทุกคนก็จะกลับไปอธิบายเหตุผลกับชาติตัวเองได้ ซึ่งมีเรื่องให้อธิบายจริงๆ แต่ในทางร้ายสุดมันจะเป็นไงฮะอาจารย์ฮะ
ครับคุณว่าพูดมาหลายประเด็นน่าสนใจนะอย่างเช่นที่ว่าเอ๊ะทรัมป์ก็ไปอาหรับมานะฮะได้เงินได้ทองได้เครื่องบินเต็มไปหมดเนี่ย
อืม ใช่
มันจะมีผลอะไรคืออาหรับเนี่ยเพิ่งออกเอ่อประชุมกันล่าสุดยี่สิบประเทศเนี่ยนะฮะ
ฮะ ห้า ครับ ครับ
แล้วก็แสดงจุดยืนประณามอิสราเอล
ใช่ ครับครับ
นะฮะ ไม่เห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนอิหร่านนะครับ
การโจมตีนี้อืม ห้าครับ
แต่ยืนยันว่าภูมิภาคนิวเคลียร์ต้องไม่มีไอ้ภูมิภาคตะวันออกกลางต้องไม่มีนิวเคลียร์
อา ต้องไม่มีนิวเคลียร์ ครับ ครับครับ
นะครับ เอ่อโอเคมันอาจจะมีผลระดับหนึ่งแต่คุณคุณว่าเห็นไหมครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ต่อว่าอาหรับพวกนี้เลยไม่ได้กดดัน
ใช่ ครับ ครับ
นะฮะหรือแสดงท่าทีไม่พอใจอ่านั่นแปลว่าไอ้เอ่อเงินทองที่ได้ไปเนี่ยนะฮะเครื่องบินเนี่ย
ครับ อา
ก็อาจจะมีผลทำให้ทรัมป์เนี่ย ไม่แสดงท่าที
แฮปปีอืมอือๆ
นะครับต่อต้าน อาหรับถูกไหมฮะ
ครับอืม
ทีนี้ไอ้กรณีของ รัสเซียกับอิหร่านเนี่ยอันนี้น่าสนใจ
อืม
นะฮะ
อืม
คือปูตินกับทรัมป์เนี่ยไม่ต้องการเผชิญหน้ากันไม่ต้องการทำสงครามกันถูกไหมฮะ
ฮะครับ
เออ แต่ถ้าสมมติว่าสหรัฐอเมริกา เข้าสู่สงครามโดยตรงกับอิหร่านเนี่ยถามว่าปูตินนะฮะ ถึงแม้จะไม่ต้องการเข้าสู่สงครามแต่ก็ต้องยกระดับการสนับสนุนอิหร่านเพิ่มมากขึ้นนะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ในแง่ของการป้องกันระบบ นะ เอส สี่ร้อย อะไรต่างๆหรือการสนับสนุนทางเทคโนโลยีดาวเทียมอะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่มันหมายความว่าบทบาทของรัสเซียก็จะต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่ารัสเซียจีนไม่ได้มีพันธมิตร
อือฮึ
ในลักษณะแบบนี้เฉพาะอิหร่านเท่านั้นนะฮะ
อือฮึ
ยังมีเกาหลีเหนืออีกนะฮะ
อืมฮะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ถ้าเกิดไม่ช่วยอิหร่านแล้วเกาหลีเหนือบอกโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้วันหนึ่งเอ่อจะทิ้งเขาไหมอย่างเงี้ย
อืมฮึๆๆครับครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นรัสเซียก็ต้องขยับเช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันจะสุ่มเสี่ยงละให้ให้ให้ทั้งสองมหาอำนาจเผชิญหน้ากัน
ครับ
นี่คือสิ่งที่เขามหาอำนาจเองก็กังวลแล้วก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นเขาจึงคุยกันและพยายามที่จะตอนนี้หาทางลงให้กับทั้งฝ่าย
ครับ
อิหร่านแล้วก็ฝ่าย อิสราเอล
ฮะครับ
นะครับเขาก็ไม่ต้องการเผชิญหน้ากันแต่ถามว่า ซีนาริโอนะฮะที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยนะก็คือนั่นแหละฮะการที่มันเกิดอย่างเช่นยกตัวอย่าง เรือที่สหรัฐอเมริกาเรือบรรทุกเครื่องบินที่สหรัฐอเมริกาส่งเข้าไปเนี่ยที่เป็นรุ่นเก่าแล้วเนี่ย
อือฮึ ฮะๆๆฮะ
นะฮะ ถ้าสมมติว่ามันถูกโจมตีขึ้นมานะ นะใครโจมตี
อืม อืม
นะครับ
อืม
เอ่อมือที่สามมือที่สี่มือ๊ที่สอง
โอ ย
นะแล้วถ้ามันลากดึงสหรัฐอเมริกาถูกบีบให้ต้องเอ่อเข้ามาสู่สงครามเนี่ย
โอ๊ย ครับ
นะมันก็จะอันตรายมาก
ครับ
นะครับหรือแม้แต่ถ้าขีปนาวุธที่เอ่ออิหร่านยิงเข้าไปใน เทลอาวีฟอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
มันไปมันไปทำให้คนอเมริกันนะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาอีก
ครับ
อันนี้คือนี่คือกรณีเลวร้ายที่สุดแต่ผมคิดว่า ทั้งทรัมป์แล้วก็ปูตินเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ เลี่ยงไม่ให้มันเกิดขึ้น
ไม่ให้เกิด อืมอืมอืมครับอาจารย์ครับกองทัพของฝั่งตะวันตกเนี่ยอยู่ในชาติอาหรับเนี่ยหลายๆที่อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้ว
นะฮะ ครับ
เอ่อ ตอนนี้เขายังห้ามใช้น่านฟ้าไหมฮะคือหมายความว่าชาติอาหรับเนี่ยก่อนหน้าเราได้ยินว่าเขาห้ามใช้คือห้ามห้ามตะวันตกที่มีกองทัพอยู่เนี่ยใช้น่านฟ้าหมายความว่าก็ไม่ให้เอามาสนับสนุนเรื่องนี้คือตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็กังวลกันว่าอิหร่านถ้าถูกถูกชาติตะวันตกเนี่ยสนับสนุนเอ่ออิสราเอลเนี่ย จะโจมตีไปยังไปยังกองทัพที่อยู่ในในชาติอาหรับอื่นๆ แต่ว่าถ้ามีการห้ามใช้กองทัพเหล่านั้น เขาก็คงจะทำได้โดยไอ้เจ้าเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างที่เราว่า นี้
ใช่ครับ
ชาติอาหรับยัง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 ยืนในจุดนี้อยู่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
เอ่อยัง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 ยืนในจุดนี้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีข่าวออกมาว่า
ฮะ
อาหรับเปิดน่านฟ้าให้อิสราเอลยิงอะไรซึ่งเป็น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 สงครามข้อมูลข่าวสารนะนะเพื่อที่จะปั่น
อาฮะๆ ครับ
ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอาหรับนะครับ
ชาติอาหรับอืม ครับ ๆ
คือถ้าเราเป็นอาหรับเห็นแสนยานุภาพของขีปนาวุธอิหร่านเนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยถูกไหมฮะ
อือ ๆ อือฮึ
เขาเขายังไม่ให้ใช้ฐานทัพอยู่ครับและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสหรัฐอเมริกาต้องส่งกองเรือเข้าไปฮะ
ค่ะ อา ครับ
ส่งฝูงบินเข้าไปฮะ
ครับ ครับ
แต่ประเด็นที่มันมันมัน น่าสนใจก็คือกรณีของจอร์แดนนะฮะที่
ค่ะ
มันอยู่ติดกับอิสราเอลใช่ไหม
ครับ
จอร์แดนจุดยืนก็คือว่าจะสกัดขีปนาวุธทั้งหมดนะที่ผ่านเข้ามาในน่านฟ้าของจอร์แดนไม่ว่าจะมาจากของใครถูกไหมฮะ
โอ้
ทีนี้พออิหร่านยิงเข้าไปจอร์แดนก็สกัด
สกัด
พอสกัดปุ๊บเนี่ยก็จะถูกตีความว่าเฮ้ยจอร์แดนเนี่ย
อืม ช่วยอิสราเอล
ช่วยสนับสนุนอิสราเอล
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ฮ่า ๆ ๆ
นะครับแต่ว่าถ้าเรามองในมุมของจอร์แดนเขาบอกว่าเขาไม่ยอมให้น่านฟ้าของเขาถูกใช้
ครับ ๆ ผ่าน อืม
นะเป็นเป็นทางผ่านในการ เข้ามาโจมตีกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ครับ เพราะว่ามัน
นะครับก็คือระวังบ้านของตัวเองอะนะเพราะเพราะเรื่องเพราะเรื่อง
อาครับ
อะไรปฏิบัติการทางทหารเหนือน่านฟ้า
ค่ะ ๆ
ของรัฐใดรัฐหนึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญไงฮะถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงถูกไหมฮะอันเนี้ยก็จะถูกตีความไปแบบหนึ่ง
ครับ ๆ ครับ ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับ ขอพูดถึงคนไทยนิดหนึ่ง คือก่อนหน้านี้ ตอนนี้ฮามาสก็มีข่าวมานะครับ ว่าระหว่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ฮามาสก็ถูก ถูกโจมตีโดยอิสราเอลเช่นเดียวกันนะครับ เสียชีวิตไประดับ ห้าสิบ กว่าคนในรอบเดียว คือ คือบริเวณที่ใกล้ๆไปรับอาหารซะด้วย อย่างที่เราทราบก่อนหน้านี้เสียชีวิตกันไปเป็นสิบ นี่มีข่าวล่าสุดว่าตายไปอีก ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด คน แล้วเจ็บไปอีก สองร้อย คือก็ไม่ได้เว้นที่จะโจมตีฮามาสกับผู้คนที่นั่น ในขณะเดียวกันอาจารย์ครับ คือ คือถ้าภาพทั้งหมดมันเกิดขึ้นเลยเกิดขึ้นไปแล้ว คนไทยก็เดือดร้อนเช่นกันอาจารย์ครับ พูดถึงคนไทยสักนิดหนึ่งตอนนี้ก็เห็นว่าลงหลุมหลบภัยกับอุตลุดครับอาจารย์ครับ
ครับ ในในเตหะรานเนี่ยสถานทูตก็แจ้งให้ออกนะฮะ
ครับ
เรียบร้อยซึ่ง ผมคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะฮะต้องต้องหนีแล้วก็ความปลอดภัยมาก่อนนะครับทีนี้ใน
ครับ
อิสราเอลเนี่ยนะซึ่งมีแรงงานไทยเยอะมากแล้วเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม ฮ่า ๆ ๆ
เราก็อย่างน้อยสุดออกนะฮะในที่ปลอดภัยออกจากเทลอาวีฟแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็
ครับ
ต้องออกจากอิสราเอลนะฮะอย่างเร็วที่สุดเพราะหลายประเทศอย่างเยอรมันจีนเนี่ยหรือแม้แต่อเมริกาเขาต้องการเอาคนของเขาออก
อืม เขาให้ออกแล้ว อืม ๆ ๆ ๆ
แต่ว่ายังออกไม่ได้นะครับเราก็ต้องเตรียมอพยพคนแล้วนะเพราะว่ามันมันมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันมันมันยากที่จะ
อ๋อ ครับ
ทำนายได้นะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นปลอดภัยที่สุดคือ
ต้องอพยพคนไทยแล้ว
กลับฮะกลับ
และรอบนี้ไม่ควรให้ไปแล้วนะครับอาจารย์
นะฮะ
รอบที่แล้วก็ ก็ยืนยันว่าคนไทยอยากไป ก็อยากได้ค่าจ้างอาจารย์เราก็เข้าใจ แต่ว่าก็อีกเสี่ยงเหลือเกิน วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ อาจารย์มาโนชครับ เดี๋ยวเราต้องติดตามกันแบบใกล้ชิด เพราะว่ามันวันต่อวันจริงๆ เรียกได้ว่าชั่วโมงต่อชั่วโมงก็ว่าได้นะครับ อาจารย์มาโนชครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเราติดตามกันต่อครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับผม